คำเตือน การใช้ยาสมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบกับคนหนังสือ Channel เราพี่น้องนะครับ มื้อนี้กสินำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรตามบ้านเรือนนะครับ สมุนไพรตามกระถางหน้าบ้านเลยพี่น้องนะครับ นั่นก็คือนะครับว่านหางช้างเลยพี่น้องนะครับ ว่านหางช้างนี่ก็เป็นสรรพคุณดีนะครับ เป็นไม้มงคลพร้อมพี่น้องนะครับ ครับสรรพคุณของเพิ่นนะครับ เนื้อในของลำต้นนะครับ ใส่เป็นยาบำรุงธาตุเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ซอยให้เจริญอาหารนะครับ เนื้อในของลำต้นนะครับ ของลำต้นของว่านหางช้างเนาะพี่น้องนะครับ แล้วก็ สรรพคุณนะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ เป็นยาแก้ไอนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นยาแก้ไอแก้ไขได้ดีนะครับ พี่น้องนะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ แล้วก็ส่วนรากของเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับ ตากแห้งๆนะครับ มีสรรพคุณช่วยแก้อาการเจ็บคอนะครับ พี่น้องนะครับ ตากแห้งๆแล้วก็เอามาต้มกินนะครับ แก้เจ็บคอด้วยพี่น้องนะครับ แล้วก็ว่านหางช้างนี่ก็ส่วนเหง้านะครับ เพิ่นก็ซอยขับเสมหะด้วยพี่น้องนะครับ แล้วก็บำรุงบำบัดโรค ต่อมสิ้นอักเสบด้วยพี่น้องนะครับ แล้วก็ซอยโรคคางทูมด้วยพี่น้องนะครับ เพิ่นซอยได้ดีนะครับ ว่านหางช้างนะครับ แล้วก็ซอย โรคไตนะครับ พี่น้องนะครับ ยับยั้งโรค ไตนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็ ซอยในเรื่อง กินแล้วบ่ย่อยนะครับ เพิ่นก็ซอยได้คือกันนะครับ ว่านหางช้างนะพี่น้องนะครับ เวลาเรากินหยังหลายๆแล้วท้องบ่ค่อยดีนะครับ พี่น้องนะครับ เพิ่นก็ซอย ย่อยอาหารได้ดีนะครับ แล้วก็แก้ ฤดูพิการนะครับ ประจำเดือนมาบ่ปกตินะครับ เพิ่นก็ซอยได้เด้อพี่น้องนะครับ เป็นว่านหางช้างนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็ซอย น้ำของเพิ่นนะครับบดแล้วก็เอาน้ำมันนะครับมาทานะครับ แก้ผดผื่นคันนะครับ เป็น มีน้ำเหลืองนะครับ ออกจากแผลนะครับ เพิ่นสิซอยได้ดีนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็เพิ่นรักษาฝีนะครับ รักษาฝีนะครับ เคี่ยวกินเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็เพิ่นยังรักษานะครับ เต้านมนะครับ บวมมีหนองในนะครับ ระยะแรกเริ่มเด้อพี่น้อง เพิ่นซอยได้นะครับพี่น้องนะครับ นี่ก็คือสรรพคุณนะครับของว่านหางช้างนะครับ แต่ก็เน้นไปในทางแก้ยับยั้งนะครับ โรคไตนะครับพี่น้องนะครับ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่านหางช้างเด้อพี่น้องนะครับ เป็นไม้มงคล ปลูกตามบ้านเรือนได้พร้อมนะครับพี่น้องนะครับ สวยนะครับ ลำต้นสวยเลยนะครับ เหมือนใบพัดนะครับพี่น้องนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกแรงใจทุกแรงเชียร์คือเก่านะครับ ฮักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์คนฮักศิลป์เด้อพี่น้องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกท่านนะครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้คนฮักศิลป์ก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องนะครับ